เดี๋ยวนี้เราไป แฟลตคลองจั่นกันไม่รู้มีอะไรกินครับ มีของกิน ที่เป็นโซนภาคใต้ครับ แต่จะมีตลาดใหญ่อยู่เลยไปอีกซอยหนึ่งตรงนี้อยู่ตรงนวมินทร์หกนะแฟลตคลองจั่นแต่ ตลาดใหญ่วันเสาร์อาทิตย์มั้ง มีเลยไปอีกซอยหนึ่งครับมีขนม ที่แบบภาคใต้
แล้วมาซื้อได้
ขนมด้วง
มีมีแบงค์ย่อยป่ะเอามายี่สิบอ่ะเอาสักทุ่งก็ได้ต้องรอยพอดีไงยายไม่ต้องทน
ขนมด้วง
ซื้อไปแจกเขาไว้
มีคนทำ ขนมด้วง
เอาแบงค์ร้อยมีไหม
ขนมด้วงหนมโคอยู่ในรถ
เอาเหรอ
นี่ก็อยู่ในรถ
ร้อยสิบบาท
ขนมโบราณภาคใต้ ขนมด้วงหนมโคเป็นน้ำตาลแล้วก็มีแป้งชุบ
นมดวง
ดวงดวงนะครับ ขนมโคมีแป้งขนมโค ไส้เป็นน้ำอ้อย
ได้รวมกันเลย
แล้วชุบน้ำร้อน
ได้ยาย
ได้มาเลย ดูนะ
หนึ่งร้อย
อืม
เอานั่นไม่ต้องแบงค์ย้อยกันมันไม่ตอนอยู่แล้ว
อืมขนมโค
แต่พอดีไง
นะครับจะเป็น
อืม
แป้งที่มันชุบแล้วก็มีน้ำอ้อยอยู่ข้างใน
อันนี้หนึ่งร้อยยาย อืมไม่ต้องตอนเมื่อก่อน
คลุกมะพร้าว อร่อย
นี่หนึ่งร้อยแล้ว
นะครับ
ขอบคุณนะคะ ยายไปแปลงนุ่มดวงอ่ะ
ขนมโบราณนี่คุณยายที่เขาเป็นคนทำ
นะ
ไปซื้อ
ไปขอบนะ
ข้าวเหนียวดำอ่ะ
ค่ะ
ได้มาแล้ว สองถุงใหญ่ๆเลยครับเนี่ย มีขนมหวานมีเนี่ย เมื่อก่อนคนเยอะมากแต่นี้ยังแบบว่า วายๆแล้วเดี๋ยวนี้ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
นะ
นะครับ
เอาเอาสี่สิบ
อืม ทอดกุ้งทอด มองไม่เห็นแล้ว
ทุกอย่าง ซื้อทุกอย่าง ย้อนแสง ถือเลยหกสิบเดี๋ยวไปดูก่อนเดี๋ยวช้า
นี่เป็น กุ้งทอดกับใบเล็บคุด เขาทานนะครับ นี่นะ ใบเล็บคุด กุ้งนี้ ผมมาเป็นแป้งเลย แล้วก็มาทอด อร่อย ไปต่อ ที่ ข้าวเกรียบปลา ปัตตานี ขนมก็มีเยอะแยะครับ ขนมถ้วยขนมห่อขนม ที่เป็นแบบภาคใต้ภาคใต้อะแบบนี้ ไม่รู้ข้างในนี่ยังมีอยู่ว่า เมื่อก่อนข้างในนี้ ขายดีมากคนเยอะมากเลยแต่เดี๋ยวนี้มัน เงียบเหงาแล้ว เมื่อก่อนตรงเนี้ยแทบจะไม่มีที่นั่งเลย ข้างในนะครับแต่นี่ มันจะร้างอยู่แล้ว นี่ขนมข้าวเหนียวดำที่ผมบอกว่า อร่อยมาก เมื่อก่อนนี้เข้าแถวเข้าคิวซื้อกันไม่หวาดไม่ไหว เดี๋ยวนี้ครับตอนเนี้ย ก็ประมาณนี้ มีขนมหวานทุกอย่าง เนาะมะพร้าวเชื่อม มันเชื่อมกล้วยเชื่อมถั่วดำเต้า ส่วน สาคู ข้าวเหนียวเปียกลำไยข้าวเหนียวดำแต่ที่ผมชอบกินคือข้าวเหนียวดำนะแล้วก็ ถั่วดำอันนี้ เดี๋ยวแวะมาซื้อ นี่มาขนมแม่ยาใจขนมจีนเจ้าดังเมื่อก่อนนี่แทบจะต้อง
นี่หนึ่งตี
เมื่อก่อนดังมากครับเนี่ยร้านนี้เดี๋ยวนี้มันเงียบเหงาแล้ว ไม่เหมือน
พี่หักไปเลยเนาะ
มันไม่เหมือนเมื่อก่อนเนาะ
พี่หักไปเลยนะเนี่ย ได้
ขนมจีนเขามีหลายน้ำยาหลายหม้อ
พี่หักไปนะ
เนี่ย ขนมจีนน้ำยา
พี่อะไรคะ
แกงเขียวหวานแกงไตปลามีหมดซื้อไปแล้วครับ น้ำพริกน้ำหวานน้ำยาใต้ นะ เอกลักษณ์อย่างหนึ่งของน้ำยาใต้ก็คือ ต้องมีผักพวกนี้ นี่ครับ ผักพวกนี้ นี่ เนี่ย เมื่อก่อนนี้หม้อใหญ่กว่านี้เยอะครับ คนขายคนซื้อเยอะมากเนี่ยแทบตรงเนี้ยแทบจะไม่มีที่นั่งเลย เอา
จะเอากี่ถุง
เอาข้าวเหนียวดำกับไอ้ถั่วดำได้ไหม ถั่วนะ
ผสมกันเหรอ อ๋ออย่างละถุง
ไม่แยกสิยากระทงอะ เนาะ
ข้าวเหนียวดำหนึ่งถั่วดำหนึ่ง
เนี่ย
ถั่วดำเอาข้าวเหนียวได้ป่ะ
เอาด้วยครับ
เอาค่ะ
อันนี้ที่ผมชอบกินเนี่ยข้าวเหนียวดำเนี่ยอร่อยมาก
ยังไม่ได้คนเลย
เอาไปเผื่อแม่นานาด้วยดิ
ไม่รู้ นี่มันบ้าคนขาย
เอาเป็น เอาข้าวเหนียวดำสามถั่วดำหนึ่ง เอาเป็นสามนะ ไม่อยากกินอันนี้
มีข้าวเหนียวดำถั่วดำเต้าส่วนสาคูข้าวเหนียวเปียกลำไยมีเผือกเชื่อมมันเชื่อมกล้วยเชื่อม
พี่เมย์มนกินอะไรวะ ปลาอันนี้หนูไม่เอาน้ำเชื่อมได้ไหมคะ
แล้วก็มันสำปะหลังลอดช่อง มีทุกอย่างครับ ร้าน
เดี๋ยวไปดูแกงร้านนี้
อร่อยมากข้าวเหนียวดำเนี่ย
เอาเอาฟักทองชิ้นหนึ่งผสมกับมันนะคะไม่เอาน้ำเชื่อม
ผสมกันเหรอ
ผสม แต่ไม่เอาไม่เอาน้ำเชื่อม เดี๋ยวไปดูกันหน่อย
ว่างๆก็แวะมาครับ แฟลตคลองจั่นเนี่ย เดี๋ยวไปถ่ายข้างนอกต่อเนาะเป็น นี่เนี่ย ร้านกับข้าวข้างนอก เหนียว เดี๋ยวไปดูร้านข้างนอกอ่ะเดี๋ยวรอออเดอร์แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวไปกันต่อ ดูร้านกับข้าวร้านนี้เปิดได้ทีหลังเพื่อนนะแต่ว่าก็เปิดมาหลายปีเหมือนกันร้านใหญ่ ร้านนี้กับข้าวเยอะมาก อยู่ฝั่งนู้นข้ามถนนเลยครับ มา ดูทุกอย่างที่ขวางหน้าเนี่ยร้านนี้กับข้าวเยอะมาก สั่งหรือยังไม่รู้ นี่ครับทำกันสดๆใหม่ๆเลยหน้าร้าน โชว์กันเห็น ข้าวเพียบเลย มาทำปรุงกันใหม่ๆหน้าร้านเลย ร้อนๆเลย ปลอดภัยน่ากินมากมีทุกอย่าง คั่วกลิ้ง พริกแกงใต้นะครับ คั่วกลิ้งผัดหมูป่าหมูหวานตับ ผัดตับผัดซีอิ๊วพริกโจรยำ หม้อแกงทั้งหลายเลย เต็มไปหมดเลย พะโล้หมูหวาน สั่งได้เลยครับ อืม ร้อนๆนะครับ นี่อีกอย่างหนึ่ง ผัดหมี่โบราณ นี่ก็ร้าน ของแกงเครื่องของแห้งเครื่องแกง มีทุกอย่าง นะครับ นะ ดูฝั่งนั้นก็มีครับ ดูคนซื้อคนขายไปไหนแล้ว ฝั่งนี้เรียงเป็นระเบียบเม็ดมะม่วงหิมพานต์เนี่ยผมชอบมากเลย กล้วย เนี่ยเม็ดมะม่วงมีแบบทอดแบบเผา แบบอบ อร่อยมากครับกะละแม ถั่ว ถั่วแบบภาคใต้เนี่ย ตอซัมบาดะ ลูกเนียงมะม่วงเบา มีหมดครับ ผมว่าหัวโตนะ นะ หัวโต ปลาดะ ของทะเล
ยังหาจะประดาษทอดไม่เจอ ต่อ
เยอะแยะไปหมดครับตรงสตอ
เอาไปเลยยิงบุญโทรตามแล้ว
อืม
เอาไปด้วยเดี๋ยวเอาซื้อสตอไป ไปเลยไปเลย
เห็ดคลองจั่นนะครับมาได้เนี่ยประมาณนี้บรรยากาศครับ โอเคครับขอบคุณครับ